ยินดีครับที่สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้คน หันมาโดดเชือก หันมารักสุขภาพ หันมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกันนะครับ สำหรับ คลิป ที่เราจะดูนั้นมันจะมีสองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือ คลิปคนที่โดดเท่ๆสำหรับผมนะครับ ก็คือคลิปของครูอุครับเป็น เพนประกาย สอนประดิษฐ์ ก็ โดด fake เอ บี พร้อม shuffle ด้านข้าง ได้เท่มาก ผมก็เลยยึดถือเอาไว้ในใจ ว่าเป็นเป้าหมายหลักว่าจะต้องโดดให้ได้เท่ๆแบบนั้น แม้ว่ามันจะยากเพียงไหนก็ตาม ซึ่งผมนั้น เป็นสาย footwork โดด footwork โดด shuffle เนี่ย โดดได้สบายๆ แต่ถ้า เราฝึกท่าแขนท่าฟรีสไตล์ท่าแขนเนี่ย เป็นสิ่งที่ยาก เพราะว่ามันเปลี่ยนแนวทางไปเลย แต่ผมก็มีสิ่งที่ เป็นเป้าหมายยึดเหนี่ยวไว้ก็คือคลิปของครูอุ ที่เท่ๆมาก ผมจะต้องโดดให้ได้แบบนั้นให้ได้ ส่วนคลิปแบบที่สองก็คือ คลิปที่สอนโดดแบบง่ายๆเข้าใจง่าย คนแบบคนเพิ่งหัดโดดแล้วมาสอนอย่างเงี้ยมันจะเข้าใจได้ง่ายๆ อย่างเช่นคลิปของครูต้า สอนตะต่อนยอนสอนลำ โดดดูแล้วเข้าใจได้ง่ายๆ สามารถทำตามได้ ก็สองแบบนี้แหละครับที่ควร จะเซฟไว้ เพื่อใช้ฝึกฝนต่อไป ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ สู้ๆครับ